แล้วบางทีที่เราใช้ทางโลกเราใช้จดเอาล่ะคะ
ยังไงยังไง
อย่างต้องออกจากบ้านเงี้ยเราจะมี3อย่าง
อืม
ก็คือกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือแล้วก็กุญแจ เราก็จะจดไว้ที่ กระจก ที่เราแต่งตัว
อืม
จดไว้เลย เพราะถ้า3อย่างนี้มันสำคัญนะคะในการออกไปทำงาน ข้างนอก
อืม
เพราะเรากลัวเราหลงลืม
ก็ดีก็ดี พอหลงลืมเนี่ยเขาก็ไม่เตือนเราซะด้วย
<laughs>
<laughs> เราก็หลงลืมไปเลย
อันนี้ใช้ตัวช่วยค่ะ
<laughs> เชิญไป ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งเป็นนะ
เป็นอยู่แล้วค่ะ
<laughs> เชิญไป เราสังเกตไหมว่าโอ้โหเขาผลุนผลันทำอะไรไว นี่พอเรามาอยู่อย่างนี้เราเห็นชัดเจนเลยรู้ไหม อยู่คนเดียวเนี่ย เราเห็นเลยว่า บางช่วงเนี่ยเขาทำอะไรแบบผลุนผลันเนาะ อัตโนมัติของเขาน่ะ
ค่ะ
หรือเรียกว่าความเคยชิน
ความเคยชิน
ใช่ ตอน เราทานข้าว เราก็จะปล่อยสบายๆใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็จะเลี้ยวเลี้ยวดูนั่นเลี้ยวดูนี่เดี๋ยว จับช้อนจับส้อม บางทีก็เคี้ยวไป เคี้ยวไปก็มองไป มันเลยหลุดลอยไปเลยระหว่างเนี้ย
ค่ะ
มันหลุดลอยไป เดี๋ยวบางทีก็คิดโน่นคิดนี่ไปแทรกขึ้นมา
คิดไปถึงสารพัดเรื่อง
ใช่ใช่
<laughs> ในหัว
ทีนี้ก็ขึ้นว่าพอเขาเป็นอย่างนี้เนี่ย เรามีตัวสังเกตเรียนรู้ บ้างไหมในระหว่างนั้น เห็นไหมว่าเขาเป็นอย่างนี้
ก็มีเห็นบ้างเช่น มันมีอยู่วันหนึ่งที่ทางแม่ครัวเขา
อืม
ลืมห้องเรา
อืม
ครั้งที่หนึ่งวันแรกมั้งคะ
เหรอ
แล้วเราก็ไปตามคือก็เป็นเรื่องไม่ได้แปลกประหลาดอะไรก็มีโอกาสลืมได้นะคะแม่ครัวลืมแล้วแม่ครัวก็ล็อกห้องแล้วเราก็ไปตามมันเลยทำให้วันที่สองเนี่ย ใจเราอะกังวลแล้ว
อ๋อ เหรอ
ทั้งที่จริงๆอะมันแค่วันเดียวแล้วเขาก็มาขอโทษเราแล้วเราก็ไม่ได้ติดโทษอะไรเขา
อ๋อ เดินไป อืม
ก็ดูใจเราสิพอวันที่สองเราเหมือนไม่แน่ใจไม่แน่ใจเราต้องกลับมาดูว่าปิ่นโตมาวางที่ห้องเราแล้วหรือยัง
อืม
มันทำไปโดยอัตโนมัติเลยอะค่ะสัญญาเราจำได้ว่า แม่ครัวลืมเราวันแรก
เชิญผ่อน อืม เท่าที่เราสัมผัสได้ก็คือบางช่วงเนี่ย เขาอยู่กับเนื้อกับตัวได้จริง
ค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นช่วงเช้าเช้า ใช่ไหม
เช้าเช้ายังสบายๆอยู่ค่ะ
อ๋อ สบายสบาย เราจะเห็นชัดเจนเลยตื่นนอนมาใหม่ๆนะ ตอนที่เรายังไม่เร่งรีบไปไหนนะ
คือที่นี่ไม่ได้เร่งรีบอยู่แล้ว
เจนปอน ตื่นนอนมาใหม่ๆสมาธิดีๆนะตอนนั้น ถ้าจะว่าถึงสมาธิดีก็ดี
ค่ะ
ใจมันจะเงียบสงบในระดับหนึ่งละ คือมันยังไม่มีอะไรมาวุ่นวายใจ
แต่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมาวุ่นวายเพราะว่าทุกคนก็ด้วยกฎที่ออกมาก็คือให้ปิดวาจาอยู่แล้ว
เอินปอน อ๋อ
แล้วรอบนี้ก็จะดู เข้มกว่าคราวที่แล้วอาจจะด้วยจำนวนคนน้อยลงแล้วก็มีบอกกฎมาว่า
เจิญปอน ใช่ใช่
มีอะไรให้จดเป็นกระดาษไม่ต้องพูดคุยเจ้าค่ะ
อืม
ก็ดีนะคะ มันก็ลดการคุกคีไป
เจิญปอน พอเราเห็นพระพุทธรูปเนี่ยเป็นยังไง จิตเรา
จิตเราก็น้อมระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ
ผ่องใสนะ
ผ่องใสค่ะ
เกิดความรู้สึก สดใสขึ้นมา ผ่องใสขึ้นมา แค่ความรู้สึกผ่องใส ขึ้นมาเนี่ยโยม มหากุศลจิตเกิด แล้วมันรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวา แล้วก็มองเข้าไปที่ความรู้สึกตรงนี้ ว่า ตอนนี้จิตเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ก็เรียกว่า รู้สึกตัว ทีนี้ต่อไปนี่จิตเป็นยังไงเนี่ย เขาไหวไปยังไงเขาไหลไปยังไง รู้สึกตัวเป็นเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นการปฏิบัตินะ เพราะตัวนี้แหละคือตัวปฏิบัติ
ค่ะ
ตัวสังเกตเรียนรู้คือตัวปฏิบัติ เข้าใจใช่ไหมตัวเนี้ยตัวสังเกตเรียนรู้ เหมือนที่พระอาจารย์พูดให้ฟังตะกี้เนี่ยว่ามองพระพุทธรูปแล้ว เกิดพุทธานุสติ เย็นตาเย็นใจ ตอนแรกมองมาที่พระพุทธรูป ก็ไปจับ อยู่ที่พระพุทธลักษณะ นะ ทีนี้มองมาที่ความรู้สึกเราอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> เข้าใจไหมอย่างเงี้ย
คือก็นึกถึงบุญคุณของพระพุทธองค์อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ว่าท่าน บำเพ็ญบารมีมาตั้งเยอะกว่าที่เราถ้าเราไม่ได้เจอพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์เนี่ยเราก็คงไม่ได้มาเจอ ประโยชน์กับตัวเองขนาดนี้อะค่ะ
เจริญพร ทีนี้เรามองไปเนี่ยจิตเราผ่องใสเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ
ค่ะ
เห็นไหมว่าใจเราบางช่วงเขาคิดยาวๆบางช่วงเขาแค่รู้สึก อันนี้เราเห็นความรู้สึกหรือจิตใจตัวเองได้ไหม จิต บางช่วงเนี่ยจิตเนี่ยเขาจะคิด เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเหตุเป็นผล
ค่ะ
สมองของเราอะ
ค่ะ
แต่ว่าบางช่วงอะ มันเงียบๆไปเฉย แต่มันก็รู้นะเงียบๆแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีภาษาในใจเอาอย่างนี้ซะ
พูดเป็นภาษา ออกมาไม่รู้จะอธิบายยังไง
ใช่ใช่ บางช่วงเนี่ยจิตเป็นกุศลแต่ว่าไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ
แต่มันแค่รู้สึกผ่องใสเฉยๆ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่บางช่วงเนี่ยเขาคิดยาว เขาคิดนั่นคิดนี่ขึ้นมา
อืมอืม
ก็เป็นกุศลได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคิดนานๆแล้วเขาจะเหนื่อย <laughs> เพราะก็ต้องใช้ความคิด
ใช่
ทีนี้พอเห็นอย่างนี้เนี่ย ยิ่งมาอยู่อย่างนี้เนี่ยเราก็หยุดความคิดได้ ความคิดนี่หยุดได้นะ
ค่ะ
หยุดได้ยังไง
ต้องหยุดยังไงเคล็ดลับ
มาอยู่กับเนื้อกับตัว มาอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วภาษาก็จะหายไป ความคิดจะหายไป เช่นคิดคิดอยู่แล้วก็ขยับตัว ไอ้จิตเนี่ยมันก็มาอยู่กับตัวกายอ่ะ
อืม
ตัวกายเนี่ยมันเป็นรูป
ค่ะ
ความคิดมันก็เลยหลุดไปเลย
อืม
วิธีที่ไม่ต้องให้เขาคิดอะไรยาวๆ พอเขาไม่ต้องคิดอะไรยาวๆแล้วเขาก็เลย เห็นตัวเองคือตัวจิตเนี่ยเขาเห็นตัวเองได้ง่ายขึ้น
อืม
ใช่ไหม จิตก็คือความรู้สึก จิตคือความรู้สึก พัดลมมาถูกตัว รู้สึก
รู้สึกค่ะ
เย็น มันจะชัดอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เวลาจิตไปรู้ อารมณ์นะ บางช่วงก็มาสนใจทางตาอย่างเช่นมองมาที่พุทธรูปเห็นไหม ภาพทางตาก็จะเด่น อารมณ์อื่นๆเช่นลมมากระทบอะไรก็เลือนๆไปเป็นรองไป
อืม ค่ะ
มันเด่นอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ค่ะ
เราฝึกอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าจิตเนี่ยเขาอยู่ที่ใดที่หนึ่งเสมอ บางช่วงลอยไป ก็ไม่มีตัวเรียนรู้ตัวสังเกต หลงลืมสติไปแต่พอ เขามีสติขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มทำงานใหม่ว่า อ้าวตะกี้นี่เผลอไปเนี่ยตะกี้เนี่ย ใช่ไหม ถ้าเผลอไปเขาก็จะรู้ว่าตะกี้นี่เผลอไป ตอนนี้กลับมารู้ตัวแล้วตอนนี้ พอมารู้ตัวเขาก็จะรู้ถึงร่างกายที่กำลังเป็นปัจจุบันอยู่ อย่างเนี้ย ถึงเวลานอนก็หลับเป็นปกติใช่ไหม
ก็หลับได้แต่เป็นคนหลับยากนิดนึงอาจจะด้วยอายุด้วยค่ะ
นอ โอ้ เชิญก่อน เป็นเรื่อง ละเอียดอ่อนพอสมควรทีเดียว เรื่อง นามธรรม ความรู้สึกตัว แค่ลมโชยมาถูกเราเย็นๆนะ ก็แสดงว่าจิตมันไปอยู่กับตรงเย็นๆนั้น
ค่ะ ก็รู้สึกตัว
ใช่ อยู่ๆเขาก็ไปอยู่ที่ เย็นๆ จนกว่าเขาจะไป ปรากฏ ที่ใดที่หนึ่งอีก <laughs> เอินไป แม้กระทั่งร่างกายไหว ก็ใช่นะ
ค่ะ
ร่างกายไหวก็ใช่ เข้าใจแน่นะอิริยาบถนอนท่าศพอะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
นอนสบาย
ค่ะ
เดินก่อน
ครั้งที่แล้วมันจะมีความกลัว มันเป็นนามใช่ไหมคะมันเป็น
กลัวอะไร
กลัวเพราะว่านอนคนเดียวแต่ครั้งนี้ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็คือเหมือนเคยชวนเพื่อนแล้วพอบอกว่าต้องมาปลีกวิเวกอย่างนี้เพื่อนเขา
อืม
ชอบถนัดแต่ปฏิบัติแบบกับคนหมู่เยอะๆก็เลยยังไม่สามารถมาได้
อืม เดินก่อน
แต่ตอนแรกคราวแรกเราก็มีความกังวลแต่เป็นแค่คืนแรกคืนเดียวค่ะพระอาจารย์แต่พอมาครั้งนี้รู้สึก
อืม
เราดีขึ้นเยอะเลย เพราะเราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าด้วย
เดินก่อน
เรามีพระพุทธพระธรรมอยู่ในใจอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะ ความรู้สึกที่อยู่กับเนื้อกับตัวที่ว่าเนี่ย เข้าใจใช่ไหมที่
เข้าใจค่ะ
เขารู้ได้บ่อยๆไหม
ก็รู้ได้บ่อยๆยิ่งถ้าอยู่ที่นี่จะรู้สึกตัวได้บ่อยๆค่ะ
เออ เจริญพร แล้วที่บอกว่ารู้ทั้งเนื้อทั้งตัว รู้ทั้งกาย รู้ทั้งกาย
รู้ทั้งกาย
เช่นนั่งอยู่ก็รู้
ค่ะ
กายทั้งหมดกำลังนั่งอยู่
ค่ะ
ยืนขึ้น
ยืนขึ้นก็รู้
ก็รู้ รู้กายทั้งหมด
ค่ะ
เวลาเดิน
เดินก็รู้เลยเพราะกายมันเคลื่อนไปข้างหน้า
ใช่ ความรู้สึกก็อยู่กับเนื้อกับตัวนั่นน่ะ
ค่ะ
โดยไม่ต้องไปบังคับเขานะ
มันก็อยู่กับเนื้อกับตัวแต่ว่ามันก็มีเสียงมีอะไรเราก็รับรู้เราก็รู้สึกนะ
ใช่ใช่ใช่
เสียงหลายๆเสียง ซึ่งเรารู้ได้ว่าเป็นเรารู้ได้ค่ะ
ก็รู้สึก ก็รู้สึก
แล้วจะรู้ได้ชัดด้วยอย่างเขาเปิดวิทยุอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันก็เข้าหูเรา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ รู้ได้ชัด
มันก็ชัดชัด
อ่า
เสียงแม้กระทั่งเสียงเปิดประตูอะค่ะ
เออ
แต่ละห้องแต่ละห้องมันจะมีเสียงเราก็รู้แล้วถ้าเราเดินเดินเดินอยู่เนี่ย
ใช่ อืมอืม
มีคนแสดงว่ามีห้องหนึ่งเปิดประตูแล้วเพราะแต่ละคนจะต้องปิดประตูกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืมอืม
เรารู้แล้วว่ามีห้องแล้วเสียงอย่างเงี้ย เราก็สัญญาก็รู้ด้วยว่าห้องนั้นเป็นห้องไหน
เดินก่อน
เพราะรอบนี้อยู่กันไม่กี่คนด้วยไงคะ
อืม ตรง ปัจจุบันหรือว่ารู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความรู้สึกมันสด สดสดอยู่ทั้งเนื้อทั้งตัว
ค่ะ
คือมันเงียบสงบไปด้วย ซึมซับอยู่กับเนื้อกับตัว
ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งชัดเลยเพราะว่าเสียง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 นกใช่ไหมคะหรือเสียง
เหรอ อืมอืม
สัตว์ปีกหรืออะไรต่างๆมันจะดังเพราะตอนกลางคืนมันจะเงียบกว่านี้เจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเรายังไม่หลับเราจะได้ยินเสียงกล่อมเราเลย
ใช่ ทำไมตอนกลางคืนจึงมีความรู้สึกว่ามันชัด รู้ไหม
เพราะอะไรเจ้าคะ
เดี๋ ยวนะ
รู้สึกว่าตอนยังไม่ได้เล่าว่าตอนกลางคืนเสียงชัดมาก
ใช่ เดี๋ยวพระอาจารย์พบอะไรบางอย่างแล้วเดี๋ยวจะคุยให้ฟัง
ค่ะ
แต่ว่าโยม